ฮลบอยเซโยกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมอีกครั้งครับผมสำหรับคลิปเกม Pescm คลิปนี้ครับ ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการอัพ EXP ให้กับ trait ของนักเตะเรานะครับ ว่าเรามีเทคนิคยังไงนะครับ หรือว่า trick ไม่เชิงแบบเทคนิคแล้วกันเนาะเป็นแบบเชิงแนะนำมากกว่านะครับ ว่าเวลาที่ผมมาอัพ EXP เนี่ยผมจะมีเทคนิคยังไงนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถอัพ EXP Trait ให้แบบประหยัดทรัพยากรเรามากที่สุดนะครับ แล้วก็แบบไม่ปวดหัวไม่ต้องไปแบบคิดเลขอะไรให้มันวุ่นวายนะสำหรับวิธีของผมนะ การอัพ EXP Special Trait เนี่ยผมว่าทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะว่าให้เข้าไปตรงหน้านี้นะครับ Special Trait ตรงนี้ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทุกคนคงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือในแต่ละเดือนเนี่ยตัวเกมจะมีที่เขียนว่า Excellent Chance Increase นะครับ หรือว่าเขาจะเพิ่มโอกาสที่เราจะสามารถตีบวกในแต่ละครั้งเนี่ย สามารถที่จะทำให้ EXP เนี่ยคูณ สอง ในแต่ละครั้งได้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีนะที่เราจะสามารถตีบวก EXP ให้กับ trait นะครับ แล้วก็จริงๆตัวเกมเนี่ยเขาก็จะแจ้งไว้ล่วงหน้านะว่าอีเวนต์ต่างๆที่จะมาในแต่ละเดือนนะครับ มันมีอะไรบ้าง แล้วก็ผมกดเข้ามาในหน้า Team Training Support Campaign Underway นะครับ หรือว่าเขาเนี่ยก็จะบอกเรื่องของ Login Bonus Match Bonus Campaign ต่างๆนะครับ แล้วก็ที่ผมจะโฟกัสนั่นก็คือนี่ครับ Special Trait Level Up Boost Campaign อันสุดท้ายนะครับ หรือว่าการเพิ่มโอกาสติด Excellent นะครับ หรือว่าการติดคูณ สอง นั่นแหละ เวลาเราอัพ EXP Trait นะ เขาก็จะบอกมานะครับว่าเขาจะมีระยะเวลาในการเพิ่มช่วงคูณ สอง อยู่ตรงวันที่ เจ็ด เดือน ห้า นะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ เดือน ห้า หรือว่าเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้คือผมบอกคร่าวๆก่อนนะในเรื่องของการเช็คนะครับ หรือว่าเราดูง่ายๆเนี่ยดูตรงหน้า home ตรงนี้นะครับ แล้วก็เห็นสัญลักษณ์ที่เป็นป้าย tag สีแดงๆ แล้วก็มีคำว่า up แล้วก็มีแบบเป้าแบบนี้นะครับ เราก็รู้ได้เลยนะครับว่าเขามีช่วงคูณ สอง อยู่นั่นเองนะ โอเคครับ แล้วเมื่อกี้ผมก็กดมาตรงอันแรกนะที่เป็น Trait EXP นะครับ หรือว่าหน้าที่เราเอาไว้ใช้สำหรับ up EXP หรือว่า Level ให้กับ trait นักเตะเรานะครับเนี่ย เหมือนอย่างวันบิซาก้าเลเวลหนึ่งเห็นไหม Trait Players of the Moment นะครับ อ่ารูเบนดิอาส trait level ห้า อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง trait level สูงๆเนี่ยก็จะยิ่งช่วยบวกความสามารถให้กับนักเตะเรานะครับ ยิ่งนักเตะเราทุกคนมี trait level สูงรวมกันเยอะๆเนี่ยจะทำให้ทีมทุยจะทำให้ทีมเรามีค่าพลัง โอ ที อาร์ หรือว่าค่าพลังรวมสูงขึ้นไปนั่นเองนะครับผมนะ หลักการก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาลองอัพ EXP ให้เพื่อนๆดูสัก สองคนแล้วกันนะสำหรับนักเตะทีมผมนะครับ ที่กำลังสร้างเพื่อที่จะลงอีเวนต์นะครับของ Association ผมนะครับ อ่าคนแรกที่ผมจะลองอัพเป็นซาดิโอมาเน่ไหมเนี่ย Players of the Moment นะครับ เป็น trait ที่ผมค่อนข้างชอบนะฮะ ซึ่งซาดิโอมาเน่นะครับ ตอนนี้มี trait อันนี้นะครับ เป็นเลเวลหนึ่งอยู่เลยนะ แล้วก็ในการอัปเกรดเนี่ยเราก็ต้องใช้นี้นะครับเนี่ยในการบวกเพิ่มอัพเป็นเลเวลสูงขึ้นไปเห็นไหมครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็จะต่างกันนะ สาม อันนี้นะครับสำหรับอ่า Special Trait อี เอ็กซ์ พี Small นะครับ หรือว่าขนาดเล็กจะบวกครั้งละ หนึ่ง เห็นไหมครับเนี่ยกดจิ้มไปปุ๊บบวกแค่หนึ่งเนี่ยดูตรงนี้นะครับบวก หนึ่ง แล้วก็ Medium เนี่ยจะบวกครั้งละ ห้า เห็นไหมครับเนี่ยจากเลเวลสองขึ้นไปปุ๊บเลเวลสามเลยนะครับ เพราะว่าบวก ห้า ไงเนี่ยปุ๊บบวก ห้า เป็นเลเวลสาม แล้วก็อันสุดท้ายนะครับแบบ large จะเพิ่มทีละ ยี่สิบ เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะบวกอันนี้เป็นเลเวลสี่ก่อนนะ ปุ๊บนี่แล้วก็ผมกด large ไปอันหนึ่ง นี่มันก็จะเป็น ยี่สิบ เห็นไหมครับ จากศูนย์เนี่ยศูนย์เป็น ยี่สิบ กดอีกครั้งก็จะเป็นเลเวลห้าปั๊บเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น basic ที่ทุกคนควรจะรู้คร่าวๆนะ ไม่ต้องคำนวณอะไรวุ่นวาย แต่ว่าเหมือนพอรู้แบบเออคร่าวๆนะฮะ คือแบบ small นะครับบวกทีละหนึ่งนะครับ แบบ medium บวกทีละ ห้า แล้วก็แบบ large บวกทีละ ยี่สิบ นั่นเองครับผม โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลงมืออัพเวล trait อันนี้นะครับ ของมาเน่ให้เป็นเลเวลสิบเลยนะครับ ซึ่งการอัพเป็น trait เลเวลสิบเนี่ย ผมต้องบอกเลยนะว่าสำหรับสายฟรีนะครับ มันต้องใช้ไอ้ Special Trait อี เอ็กซ์ พี ทั้ง สาม อันเนี่ย โคตรเยอะนะ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะใช้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ คร่าวๆไปแล้วกันเนาะ เนี่ยบวกบวกไปเวลหกละนะฮะ ปึ๊บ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  โอเคครับ แล้วก็ผมกดมาตรงบทสรุปของการอัพนะว่าเราจะต้องใช้ส่วนประกอบแต่ละอันเท่าไหร่นะครับ ถึงจะทำให้ trait เลเวลหนึ่งเนี่ยกลายเป็นเลเวลสิบ ไอ้นี่เป็นเงื่อนไขที่มันไม่คูณสองนะทุกคนเนี่ย ถ้าไม่คูณสองเราต้องใช้แบบขนาดใหญ่เนี่ยถึง สามสิบสอง อันเลยนะเนี่ยดูครับจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้บวก ยี่สิบ เป็น สองร้อย เห็นไหมครับ ใช้ทั้งหมด สามสิบสอง อัน แล้วก็แบบ medium นะครับ สอง อันนะครับเนี่ยจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกครั้งละ ห้า เห็นไหมปั๊บเป็น สองร้อย แล้วก็ใช้แบบ small นะครับ สอง อันนะเนี่ยมันก็จะเป็น สองร้อย นะครับ หรือว่ารวมเป็นเลเวลสิบ แล้วนะครับผมนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าไม่คูณสองเนี่ยเราจะใช้ไปเยอะมากๆครับทุกคนเนี่ยเพราะว่าขนาดใหญ่ผมหาได้แค่ แปดสิบแปด อันน่ะสำหรับสายฟรีนะ อันนี้คือผมเล่นแบบฟรีไม่เติมเงินมานานแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะ ซึ่งทั้งหมดตรงนี้นะครับมันจะมีค่าเท่ากับ หกร้อยห้าสิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ดูแล้วกันนะว่าในการอัพ trait อี เอ็กซ์ พี แต่ละเวลเนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้อะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะ โอเคครับ แล้วก็ตารางนี้นะครับ ก็จะขึ้นให้ดูนะว่าตั้งแต่เลเวลสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ย แต่ละเวลนะครับ มันต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่บ้างนะครับสำหรับ อี เอ็กซ์ พี ในบรรทัดที่สองเนี่ย เป็น อี เอ็กซ์ พี ในแต่ละเวลนะครับ ที่เขาบอกมานะครับ ก็คือเลเวลสองเนี่ย ใช้แค่ สอง อัน เลเวลสามนะครับ คือใช้ ห้า เลเวลสี่เนี่ย ต้องมี สิบห้า เลเวลห้า มี สี่สิบ นะครับ เนี่ยเรียงไปเลยนะสำหรับเลเวลสิบเนี่ยต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี ถึง สองร้อย นะครับ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนดูบรรทัดที่สามนะครับ หรือว่า อี เอ็กซ์ พี total นะ คือเนื่องจากว่าเลเวลสิบเนี่ยมันเป็น สองร้อย ก็จริงนะครับ แต่ว่ากว่าจะไปถึงเลเวลสิบอ่ะ มันต้องผ่าน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มาก่อนนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยเกิดจากการเอา สอง บวก ห้า นะครับ บวก สิบห้า บวก สี่สิบ บวก หกสิบ บวก แปดสิบ บวก หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก สองร้อย มันก็เลยกลายเป็น หกร้อยห้าสิบสอง แบบที่ผมจะบวกมาเนี่ยอยู่ตอนนี้นั่นเองนะ โอเคครับ อันนี้ผมก็บอกคร่าวๆนะ แล้วก็สำหรับตารางนี้ถ้าใครสนใจอยากเอาไปใช้ก็สามารถแคปเอาไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็เทคนิคที่ผมจะลองอัพเนี่ยนะครับสำหรับมาเน่เนี่ยผม จะไม่อัพตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะ เป็น สอง สอง แล้วก็ สามสิบสอง เมื่อกี้นะ เพราะว่ามันเสียเยอะเกินไปนะครับ สำหรับการอัพเนี่ยผมจะบอกว่ายิ่งเราเพิ่มจำนวนการอัพมากเท่าไหร่นะครับ มันจะยิ่งดีนะ ครั้งแรกผมก็กดแบบอันเดียวไปก่อนครับ ติดคูณสองไหม ไม่ติดครับ ถ้าสมมติเราติดเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็บวกอีกหนึ่งนะสำหรับเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันนี้ ผมก็จะลองบวกอีกสัก เป็นกลางหนึ่งใหญ่หนึ่งแล้วกัน โอเค ลองดูว่าจะติดคูณไหมครับ เนี่ยผมก็จะอัพอย่างนี้นะครับ ทีละหนึ่งหนึ่งนี้นะฮะ มันจะทำให้เรา ไม่เปลืองทรัพยากรเยอะนั่นเองนะ แต่ว่าไม่ติด คูณสองเลยครับ ไม่เป็นไรนะ โอเค มันก็ดีกว่าเราใช้ไปทีละแบบ สามสิบ สี่สิบ อันนะครับ เนี่ยเราก็เพิ่มจำนวนอัพไปชิวๆไปนะครับ เนี่ยกลางสักสองเล็กสักหนึ่งนะ ขอให้ติดครับ ติดไหม โอ้โห ไม่ติดเลยครับ สามครั้งแล้วนะ แล้วก็โอกาสคูณสองเนี่ยผมรู้สึกว่าปัจจุบันนะครับ แพทปัจจุบันเนี่ยมัน โอกาสที่จะคูณสองน้อยมากเลยนะ อ่ะ เป็นหนึ่ง สอง หนึ่งแบบนี้แล้วกันครับ ลองดูนะ จะติดไหม โอ้ นี่ครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย ที่ผมบอกคือพอ พอติดคูณสองปุ๊บ มันจะแบบ คูณสองให้เราเยอะมากเห็นไหมครับทุกคน เมื่อกี้นะครับ เพิ่มเป็นเลเวลห้าเลยนะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะ กดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเลเวลสิบนั่นเองนะ คือผมต้องบอกเลยว่าวิธีอัพแบบเนี้ย มันจะใช้ทรัพยากรน้อยกว่าเรากดอัพทีเดียวแบบไม่คูณเยอะมากๆนะทุกคนเนี่ย ผมไม่คำนวณไม่อะไรเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยติดคูณอีกแล้ว เป็นเลเวลหกแล้ว เกือบจะเลเวลเจ็ดแล้วนะครับ นี่ ครั้งต่อไปขอให้ติดเหมือนกันครับ ผมไม่คำนวณนะเนี่ย เราก็กดไปเลยนะ ไม่ต้องไปปวดหัวคิดอะไรวุ่นวายครับ เราเล่นเกมเนี่ยคือเราเล่นเราก็ไม่อยากจะเครียดใช่ไหม เราก็อยากจะผ่อนคลายนะนะฮะ ก็กดไปเลย ติดอีกแล้วครับ นี่โคตรชิล กดไปเลยครับ ผมไม่คำนวณอะไรทั้งนั้นครับ คือเมื่อกี้คือผมบอกเป็นแบบเบสิกเฉยๆนะว่า เออ แต่ละค่ามันอะไรยังไงนะครับ โอเค ขึ้นเป็นเลเวลแปดแล้วครับ ต่อไปผมจะกดเป็นอย่างละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแล้วกันนะ ปึ๊บ ดูครับว่าจะ ติดคูณหรือเปล่าครับ อืม ไม่ติดครับ ไม่เป็นไร เป็นเลเวลแปดแล้วนะครับ อืม ต่อไปก็ครั้งละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเหมือนเดิมครับ ประหยัดดีนะ ไป ยาวๆครับจาน ปึ๊บ อือหือ ไม่ขึ้นเลเวลเก้าครับ โอเค เนี่ย แล้วยิ่งผมกด ที ที แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการยิ่งเพิ่มโอกาสที่จะทำให้เราติดคูณสองหลายครั้งมากขึ้นนะ ดีกว่าเราไปกดแบบตุ้มเดียวอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็กดไปเลยครับ โอเค ยาวๆครับ ประหยัดมากๆครับผม ปึ๊บ อืม ไม่ติดไม่เป็นไร เราก็กดไปอย่างนี้นะครับ ข้อเสียคือมันอาจจะเสียเวลาหน่อยแค่นั้นเองนะ แต่ผมต้องบอกเลยว่ามัน มันก็แค่เสียเวลานะครับ แต่ว่าทรัพยากรในเกมเรามันก็ มันก็ไม่เสีย เออ มันเสียน้อยกว่า โอเค ใกล้จะเวลเก้าแล้วครับ นิดเดียวครับทุกคน เนี่ยผมก็กดไปเรื่อยๆของผมนะ ชิวๆไปเนี่ย ป๊าป๊าแบบนี้ก็ได้ หนึ่งกับสอง ลองดูครับ แบบมีเดียมเนี่ยผมค่อนข้างมีเยอะเลยนะ ได้จากนักเตะ หก ดาวนะครับ ที่กด retire นะ หรือว่าแขวนสตั๊ดเวลาเขาแข่งจบนั่นเองนะครับ มีเดียมสักสามครับ ลองดู จะติดไหม ปั๊บ โอ้ ไม่ติดครับ โอเค อ่ะ ต่อไปอย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ มาดูกันว่าจะติดหรือเปล่าครับทุกคน ปั๊บ โอ้โห ไม่ติดครับ โอเค อ่ะ ต่อไปผมจะอัพเป็นแบบนี้นะครับ คือ สาม สอง หนึ่ง นะครับ แบบ large แบบ medium แบบ small ครับ ลองดูว่าติดหรือเปล่า ปึ๊บ ผลสรุปว่าไม่ติดครับ โอ้โห ไม่เป็นไร กดกันไปยาวๆครับ จนกว่าจะเลเวลสิบครับทุกคน ปึ๊บ ประมาณนี้ครับ มันใกล้จะเวลสิบแล้วนะ พอใกล้จะเลเวลสิบเนี่ย เราก็พยายามเบรกไว้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะทำให้เรามีเวลาในการคิดคำนวณเยอะขึ้นนะ เนี่ย มันตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้าทับสองร้อย นะครับ คือเหลืออีก ห้าสิบห้า นะ ก็จะเป็น ยี่สิบ บวก ห้า ลองดูครับ ถ้าติดเนี่ยมันก็จะใกล้เกือบเต็มนะครับ ถ้าคูณสองนะ ปึ๊บ สรุปว่าไม่ติดอีกแล้วครับ โอ้โห เมื่อกี้ติดรัวๆครับ แต่หลังๆเนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยติดนะ โอเคครับ เหลือทุย เหลืออีก สามสิบ นะครับ ก็จะเป็น สิบห้า นะครับ เหลืออีก สามสิบ แล้วก็เอา สามสิบ มาหารสองนะ เป็น สิบห้า ก็จะเป็นอันนี้ สาม อันครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย คือถ้ามันติดคูณสองเนี่ย เราก็จะเป็นเลเวลสิบ เลยนะครับ โอเค ขอให้ติดครับ ขอให้ติดคูณสอง คูณสอง โอ้โห ไม่ติดครับแม่ ไม่เป็นไรครับ มา เพิ่มอีกห้าครับ แล้วก็อีกสัก หนึ่ง สอง อ่ะ ลองดูครับ ว่าจะติดหรือเปล่าครับแบบนี้ ใกล้จะสองร้อยแล้วนะฮะ ปั๊บ อือหือเหลืออีกแปดครับ ก็จะเป็น สี่นะครับ ครึ่งทางของแปดคือสี่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ถ้าติดตรงนี้ก็จะเป็นคูณสองครับ ก็จะ สองร้อยพอดี ติดไหม ไม่ติดครับ โอ้โห เนี่ย เพื่อนๆดูดิ โอกาสติดคูณสองแม่งโคตรยากเลยนะครับ ต่อไปเหลืออีกสี่นะครับ เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อย นะ บวกไปอีกสองครับ ครึ่งทางของสี่ กดโอเคไปเลยครับ แล้วก็ โอ้โห ไม่ติดอีกแล้วครับ โอ้โห โอกาสติดยากมากครับ แม่ โอเค ขออีกหนึ่งครับ ถ้าหนึ่งอันที่ติดก็จะคูณสองนะครับ เป็นสองร้อยพอดีนะ ขอให้ติดครับ มา ปึ๊บ อือหือ โคนามิขี้เหนียวเกิน ไม่ติดคูณสองเลยเพื่อนๆดูดิ นี่ แล้วก็เป็นอันสุดท้ายครับ โอเค โอ้โห แล้วก็เลเวลสิบจนได้ครับนี่ โอ้โห ขึ้นเป็นกรอบสีทองด้วยครับ สำหรับซาดิโอมาเน่นะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวนักเตะอีกคนนะครับ ที่ผมจะมาอัพให้ดูนะ เลือกเป็นใครดี อืม เอาเป็นพี่ปอพ็อกบาแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เป็น trait Players of the Moment เหมือนกันนะครับ ที่เลเวลหนึ่งนะ เดี๋ยวจะลองอัพเป็นเลเวลห้าแล้วกันนะครับ ซึ่งเลเวลหนึ่งไปเลเวลห้าเนี่ย ผมต้องบอกเลยนะครับว่า มันเป็นอะไรที่ง่ายกว่าเลเวลหนึ่งไปเลเวลสิบเยอะมากนะครับ เพราะว่าเลเวลหนึ่งไปเลเวลสิบเนี่ย โอ้โห คือมันใช้แบบที่ผมบอกอะเนี่ย ใช้เนี่ยเป็นแบบสามสิบกว่าอันนะทุกคน ปุ๊บปุ๊บเนี่ย ดูดิ ดูดิ กว่าจะเต็มอะดูดิ เนี่ย เพิ่งเวลเจ็ดเองนะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นเลเวลห้าเนี่ย มันจะใช้แค่ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันเหมือนเป็นหกสิบสองนะครับ คือจะเป็นสอง สี่ หก อันนี้คืออันละยี่สิบนะครับ คูณสามเป็นหกสิบ แล้วก็บวกเล็กอีกสอง เห็นไหมครับ นี่ มันก็จะเป็น หกสิบสอง นะ นี่นะครับ คือรวมตั้งแต่เลเวลหนึ่งขึ้นมาถึงเลเวลสอง เลเวลสาม เลเวลสี่ แล้วก็เลเวลห้านะครับ บวก อี เอ็กซ์ พี ทั้งห้า เลเวลนี้นะครับ มันจะรวมเป็นหกสิบสอง นั่นเองนะ หรือจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่เป็นสอง สี่ สอง แบบนี้นะครับ มันก็จะได้เป็นเลเวลห้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นในกรณีที่มันไม่คูณสองนั่นเองนะ ซึ่งต้องบอกว่ามันมันก็ใช้เยอะพอสมควรนะครับ โอเคสำหรับการอัพเนี่ย เดี๋ยวผมจะ อัพเป็นเบาๆแล้วกันนะ เพิ่มครั้งละเท่าไหร่ดี อ่ะ ใหญ่สักหนึ่งก่อน แล้วก็กลางสักหนึ่งครับป่ะ ลองดูดิ ว่าจะติดคูณสองหรือเปล่าครับสำหรับพี่เปาป๊อกบา โอ้โห ติดแล้วครับ แล้วขึ้นไปเวลสี่ดูดิทุกคนดู โอ้โห เนี่ย อันนี้คือผมใช้แค่อันใหญ่หนึ่งแล้วก็กลางหนึ่งนะ โอ้โห ขึ้นเป็นเวลสี่แล้วครับ แม่ ขึ้นอย่างเยอะเลยจานโอ้โหโอเค แล้วเดี๋ยวเหลืออีกสิบสองหรือเปล่าครับเพิ่มอันนี้สักอันแล้วก็อ่ะอันนี้นะครับเป็นหกนะโอเค ลองดูครับ กลางหนึ่งแล้วก็เล็กหนึ่งครับปุ๊บอืมไม่ติดโอเคครับ ต่อไปก็จะ เป็นสามสิบสี่ทับสี่สิบนะครับเหลืออีกหกนะครับ ครึ่งหนึ่งของหกก็จะเป็นสามนั่นเองนะครับหนึ่ง สอง สามโอเค ถ้าเกิดสามอันนี้นะครับกด level up แล้วติดคูณสองเนี่ย มันก็จะเป็นเลเวลห้าเลยนะครับติดไหมไม่ติดครับจานโอเค สำหรับปอป๊อกบาร์น่าจะติดครั้งเดียวนะอันนี้ก็สองครั้งครับ ถ้าติดก็จะเป็นเลเวลห้ากับอีกนิดนึงครับติดไหมติดครับเนี่ยก็จะเป็นเลเวลห้ากับอีกหนึ่งนะครับโอเค สำหรับ แนวทางนะครับไม่เชิงเทคนิคนะแบบที่ผมบอกนะครับคืออันนี้มันเป็นแบบ วิธีการอัพแบบง่ายๆนะแล้วก็ใช้ทรัพยากรในการอัพ อี เอ็กซ์ พี หรือว่า Level Trade เนี่ยแบบ ประหยัดมากๆนะครับคือการอัพในช่วงที่มันมีติดคูณสองหรือติดครินั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากเอาวิธีผมไปใช้เนี่ยก็สามารถเอาไปปรับใช้กับการเล่นได้เลยนะครับคือผมไม่เน้นคำนวณอะไรให้มันปวดหัวนะฮะเล่นเกมแล้วก็อยากจะเล่นให้มันสบายนะครับเออแล้วก็กดกดไปให้มันถึงเลเวลที่เราต้องการประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมอาจจะลงเกี่ยวกับ แท็กติกของสองทีมยักษ์ใหญ่แล้วกันนะครับเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์แล้วกันนะว่าจะมีแท็กติกอะไรมานำเสนอสำหรับเกม Pescm นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับชีวิตมันก็เหมือนกับเกมจงใช้ให้มีความสุขและสนุกกับมันโดยไม่เบียดเบียนคนอื่นครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวัยรุ่นซียาปูเอสวู้ฮู้ fuck.